ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้นะครับหรือว่าคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทาง ฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านนะครับให้ความสนใจกันเนาะเนื่องจากว่าเป็นฮานอยสุดท้ายนะครับในการออก หวยฮานอยนะครับงวดนี้ก็เป็น งวดวัน วันอังคารนะครับวันอังคารที่สิบเก้าพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะงวดวันจันทร์ที่สิบแปดนะครับก็ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ยัง สายวิ่งสายรูดนะครับก็ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะปรากฏว่า ตัวเลขที่ลุงให้ไปเนี่ยมาหนึ่งแถวเนาะก็คือแถวที่สองนะครับตัวเลขที่มาก็คือ เก้านะครับ มาที่ตำแหน่ง หลักหน่วยบนนะครับท่านที่นำไปวิ่งไปรูดก็โชคดีเหมือนเดิมนะครับส่วน ชุดสองตัวที่ลุงวางให้ไปก็ ถือว่า ได้เฉพาะ ตำแหน่ง หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบเก้าพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ สิบเก้าพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับลักษณะของการ วิเคราะห์ในงวดนี้เนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับหรือว่าวิธีการ คำนวณตัวเลขนะครับเหมือนกับหลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะถึงแม้ว่า งวดที่ผ่านมาเนาะชุดสองตัวที่ลุงวางอาจจะไม่เข้านะครับแต่ว่ากลุ่มตัวเลขในตารางเนาะก็ยัง ยังเดินเนาะ ท่านที่นำไปวิ่งหรือไปดูก็ยังโชคดีกันอยู่เนาะก็เลย ใช้รูปแบบและก็วิธีการวิเคราะห์เหมือนกับ งวดที่ผ่านมากันอยู่นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะงวดประจำวันที่ สิบแปดพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับสามตัวบน อ่าสามตัวบนนอย VIP ก็คือ อ่าแปด แปดสองเก้าเนาะอ่าแล้วก็ สองตัวล่างก็คือ สามสี่นะครับอ่าสามสี่เนาะ ตัวที่เข้าก็คือแถวที่สองเนาะเป็น ผลลัพธ์ หมายเลขเก้าเนาะก็คือ มาที่ตำแหน่ง ตำแหน่งหลัก หน่วยบนนะครับท่านที่เป็นสายวิ่งสายรูดก็ โชคดีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สิบเก้า พฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยเนาะก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ซึ่ง ตัวเด่นเนาะตัวเด่นในตารางตรงกลางนะครับลุงตั่นให้ ให้หนึ่งนะครับ ให้หนึ่งแล้วก็ ผลลัพธ์นะครับแถวที่หนึ่งเนาะ ก็คือแถวข้างบนเนาะวิเคราะห์ได้สอง เนาะ ส่วนแถวที่สองก็คือแถวข้างล่างเนาะ วิเคราะห์ได้ สองเหมือนกันนะครับ แสดงว่าผลลัพธ์ทั้งสองแถวเหมือนกันเนาะ ก็จะส่งผลต่อ การวางชุดสองตัวด้วยนะครับ ตอนนี้เอามาเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งกันก่อนเนาะ ก็ สองเนาะฝั่งนี้เป็นสามนะครับ ฝั่งนี้เป็นหนึ่งเนาะอ่า แถวที่สองก็เหมือนกันนะครับได้สามได้หนึ่งเนาะ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในงวดนี้นะครับ อ่า จากการสังเกตเนาะก็จะมีตัวเลขในตารางเนี่ย เหมือนกันแค่สามตัวเนาะก็เอามาวางเป็นเลขเด่นได้เลยนะครับก็ ชุดเด่นนะครับชุดเด่นประจำงวดวันที่สิบเก้าเนาะก็จะมีหนึ่ง มีสองแล้วก็ สามนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับก็จะมี อ่าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม อ่า สองสอง สองสาม สามสาม ก็เป็น ตัวเลขนะครับที่ได้จากการวิเคราะห์นะครับในตาราง นะครับพี่น้องที่เป็น สายวิ่ง หรือสายรูดก็พิจารณาเนาะ เนื่องจากว่า ตัวเลขทั้งสองแถวนี้เหมือนกันเนาะก็สรุปออกมา ได้แค่สามตัวเนาะนำสามตัวนี้ไปลุ้นเป็น เลขวิ่งเนาะ นำไปวิ่งนำไปรูดได้เลยเนาะ ส่วน ชุดสองตัวก็มีแค่หกตัวให้พี่น้องได้ลุ้นกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลุงตั่นก็ ยัง วิเคราะห์ตัวเลขเนาะหรือว่าใช้รูปแบบนะครับในการ วางตัวเลขหรือว่าวิเคราะห์ตัวเลขจากสูตรเนาะเหมือนกับหลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะเนื่องจากว่าสูตรยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เปลี่ยนแปลงก็นี่ก็หมายความว่า วิธีการหาผลลัพธ์นะครับแล้วก็การ วางตัวเลขในตารางเนาะก็ยังใช้ ตัวเลขที่พี่น้องคุ้นเคยกันเนาะจะได้ง่ายต่อการวิเคราะห์นะครับเนื่องจากว่าสูตรยังเดินปกติเนาะก็เลยวิเคราะห์ตามปกติเนาะบางท่านก็ดูบ่อยก็อาจจะ วิเคราะห์ไปพร้อมกันกับลุงนะครับอันนี้ก็ถือว่า สูตรยังใช้ได้ตลอดไปอยู่เนาะก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ